ส่งเสริมสวดๆครับ
โอ้ย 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 โอ้ยละนอง เหลือบัดนี้มือหนึ่งลบผ้าไม่บ่อยโบกเบยสะบัดนี้แล้ว คิดถึงเมืองอุบลครับอยู่ฝั่งมูลดอกหิมน้ำคิดถึงแฟนทั้งกามงอยหิมมูลหาดคู่เดือน งานแห่เทียนเด้อทุกเมื่อสิมาได้พบพนาง น้องคิดถึงพี่บางน้อละอุ่นสาวตะการนางเอ๋ย วัดคุ้มคำวันนี้งาน พี่สิมาหาน้องเงินเท่านี้พอใส่สิเที่ยวไปมือห้อยเทืองคิดอยากเมื่อเด้อสูง ยามบ้านมองพนัง อำเภอโพไซ เข็มมาลาดโขงเจียมเฮาบ่ห่างสีเมืองใหม่ทางตามสูงที่แล้วน่าจะรวยทางน้ำยืนดอกของเมืองเพชรบูรณ์คออมแดดอุดมบุญทะเล็กอำเภอเขื่องอำเภอเมืองอำเภอ ม่วง ทุกอำเภอ ทุกหมู่บ้านได้มาพอมือแห่เทียนเจ็ดจะกับมือนี้มาสมสากสีแสงเสียงห้องแล้วทุกขบวนแสดงเสร็จ สิสั่งลาขึ้นเมื่อบานขอลาเด้อพระคุณทานทุกทุกคนทุกทุกทานนามเสียคืนเมื่อสู่บ้านขอให้ทานมันอยู่ดี ในโอกาสมือนี้ผมลำปอฉลาดน้อยแห่งชาติศิลปินนี้แล้ว พร้อมกับชาวคณะเพชรบัวบานบันเทิงศิลป์ สิสั่งลากันเด้อทาน ยอมเมื่อกลับคืนบ้านให้โยโย่เจ้านุ่นยิง ยิง ปรารถนาทุกสิ่งให้ทำมาค้าขึ้นรวยลำเป็นห่างนี้ นับตั้งแต่มือนี้ให้มีแต่เราคงสุขพูนแล้ว หายจากโลคาทุกโลกภัยยามาตองโรคสมองอำไซเมออย่ามีเด้อพระคุณทานนามโรคความดันและเบาหวานเทั้งโลกแปดโลกเก้าพระคุณเจ้าอย่าได้มี โรคโควิดสิบเก้านี้ ให้หายห่างเด้อจากนี้พี่แล้วอย่าได้มีมาติดหมู่ลูกหลานนั่นชาวบ้านอายุนานให้เกินร้อยเมื่อสุขคนเจียงอ้อยหอยนามนางเอ้ยนางคำเอ้ยคำกิจกรรมชมสากสีเสียงเสียงแล้วเรียบร้อย ทุกคนได้ อายุยืนสุขสุขคนเด้อลูกหลานเอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ลา
สานต่อกับนางเอกสาวผู้เป็นตาหักทรงหลักวรภัย กับผลงานเพลงอีสานลำเพลิน
โอ้ โอ้ ย โอ้ ละนา โอ้ แล้วฟ้าเอ๋ยฟ้าสีแลแล หอมดอกแคยามคำคำเอ่ย ละฟ้าอำคำตะเวนตกนำคอ ย ล่องลอยลง แม่นวังวันโฮ โฮ โฮ ละนา อ้าวมาค่ะพี่น้องบ้านเหนือบ้านใต้นะคะมาฟังฟังกันค่ะ เชิญค่ะ
เสียงปรบมือกำลังใจให้กับนะครับท่านทรงลักษณ์วรภัยครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีครับ
จันถูยามคำแรงฟ้าเปลี่ยนสีแดงคำเดือดร้อนเสียงแคนผู้ใดเว้าวอนอ่อนคำหานเหมือนนายเรียกเอิน ตีกองน้ำเพลิดเพลินหนุ่มเต้นระวังเพื่อนแก่ ขอฟังสำเนียงนี้ลอยลอย ล่องลอยไปทั่วตาดา สะกดเป็นมนต์ให้พี่ยาลอยล่องมาน้องเด้อ
นี่เราเพิ่นว่าสุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนครับสุขอยู่ในเมืองคนบ่เมากับฟ้อนคือเก่าพี่น้อง
ฟ้าจึงเป็น เออแต่ละว่างวันเออเธอ เออแต่ละว่างวันเออเธอที่บาทยาวๆที่คำแคนแคนที แคนทีแคนแคนพันบ่แม่นแคนไทย แคนแคนพันบ่แม่นแคนไทยหาเจ้าไม้มาหาไว้มาประทาน ทั้งที่ทางที่ทางที่ทาง
พี่น้องมานั่งส้มลูกฟอดน้ำกันได้เด้อพี่น้องเด้อ
นะครับขอบขอบคุณนะครับท่านผู้ให้การสนับสนุนนะครับทุกภาคส่วนทั้งองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับและภาครัฐและภาคเอกชนในงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีเรา ยิ่งใหญ่แบบนี้ตลอดไปนะครับ
นี่คือความยิ่งใหญ่ครับของลูกหลานเมืองอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ สานต่อกับศิลปินผู้หนางามอองตองครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอย่าลืมมาเที่ยวงานแห่เทียนเข้าพรรษาอุบลราชธานีนะคะ
นี่คือ นายแพทย์เทียงศักดิ์แสบอง กับผลงานเพลงอ้อมกอดเขมรา สวัสดีเชิญชวนพี่น้องครับ
อ่าสวัสดีพี่น้องทุกๆคนนะ
เต้นบาสโลมน้ำกันครับพี่น้องครับ
เหมือนใจฮักต้องหล่นฟ้าดลบันดาลส่งทางความโค้งมาเจอ หนุ่มเขมราฐฝากตัวหัวใจให้เธอเด้อเจ้าตาเมืองลาว หรือมนต์พญานาคชักพายมาใกล้องค์อุ่นใจสองเฮา คงเป็นพยานใจฮักได้บ่มีเจ้าฮักสาวลาวแก้มแดง ขอพรเจ้าปู่ตาผู้แทน พระเจ้าใจองค์ตื้อแห่งวัดปากแสง สาธุเด้อให้ลูกหลานอยู่ดีมีแหงเบิ่งแยงด้วยใจ
ตอนนี้ท่านนายกเทศมนตรีก็ร่วมฟ้อนรำด้วยนะครับ
ศรัทธา
ฟังพิทยาชัยสงครามนะครับ
เหมือนใจฮักต้องบนฟ้าดลบันดาลให้ได้มาพบสบตา ฮักจริงบ่เว้าเล่นฮักตั้งแต่เห็นหน้าหวังวิวาห์ข้ามโขง ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ ฮักกันเด้ออายเด้อฮักกันเด้ออายเด้อฮักกันเด้ออายเด้อ ฮักกันเด้อเด้อพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลราชธานี อ้อมกอดเขมราช หนึ่งในอำเภอที่เราภาคภูมิใจ อุบลราชธานีนะครับ กับจังหวะช้าๆนะครับ
พี่น้องข้างบ้านกับโลกพ่อน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ขอพรเจ้าปู่ตาผู้แขนข้อมือ กราบพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อแห่งวัดปากแสง สาธุเด้อให้ลูกหลานอยู่ดีมีแหงเบิ่งแยงด้วยใจศรัทธา
เหมือนใจนั้นต้องหมดฟ้าดลบันดาลให้ได้มาพบสบตา หากจริงบ่เว้าเล่นหากตั้งแต่เห็นหน้าหวังวิวาข้ามโขง ฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อฮักกันเด้อน้องเด้อ ฮักกันเด้ออายเด้อฮักกันเด้ออายเด้อฮักกันเด้ออายเด้อ ฮักกันหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลราชธานี
ส่งท้ายกับพระเอกผู้นำประจำทีมงานเพชรบัวบานบันเทิงศิลป์ นี่คือสมเพชรสอยสาโค กับผลงานเพลงคิดฮอดอ้ายแน่เด้อ
ขอเสียงสุดๆเลยค่ะ
สวดสวดให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเฮาได้ครับพี่น้อง
ขวัญใจของหนุ่มบ้านนา ก็ได้ดอกนาในดวงฤดี กลิ่นนางหอมเหมือนดอกพยอมกลางเดือนสี่ ยังจำได้ดีร้อยวันพันปีสิบ่ไหลลืม ก่อนจากเจ้าไป ต้องสั่งไว้ แน่สักหน่อยแน่สักหน่อยแน่แน่สักหน่อยคิดฮอดอายเพียงน้อยนอนมาคอยเด้อจอมขวัญ อย่าเฝ้าเปลี่ยนใจ มีแฟนใหม่ ไปจากกัน คงหลีกไม่นานรอตะวันที่
อ้าวพี่น้องบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อมาซอยกันทำบุญบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อ
สั่งไว้ แน่จักหน่อยแน่จักหน่อยแน่แน่จักหน่อย คิดฮอดอายเพียงน้อยการบ้านหน่อยเด้อจอมฝัน จะเฝ้า เปลี่ยนใจ มีแฟนใหม่ไม่จากกัน คงอีกไม่นานรอจอมฝัน อายสิมา
ขอบคุณพี่น้องเป็นหมอแคนแฟนหมอลำครับขอบคุณทีมนักดนตรีครูดิวลูกแดงครับสาขาวิชาดนตรีศึกษาคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับ เสียงปรบมือสวดๆให้กับโกกับหลานเพชรบันเทิงศิลป์ครับ
เป็นการแสดงชุดสุดท้ายของ การแสดงแสงสีเสียงประกอบขบวนแห่เทียนพรรษา ในงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปี ทวยราชใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษาอุบลราชธานีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะครับท่านชลธียังตุงนะครับได้ร่วมบันทึกภาพกับ นักแสดงนะครับพร้อมด้วยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับได้ให้เกียรติในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญครับพร้อมด้วยท่านทีมผู้บริหารคณะทำงานทุกๆท่านนะครับในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับ ครับ ครับในงานที่ วันนี้นะครับถือว่าเราชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้ร่วมแรงร่วมใจนะครับ สืบสานรักษาศิลปะวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามของชาวจังหวัดอุบลราชธานีครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองปีทวยราชฝ่ายธรรมงามล้ำเทียนพรรษาและในโอกาสที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับครบสองร้อยสามสิบเอ็ดปีรุ่งเรืองเมืองธรรมนะครับก็ต้องกราบขอบคุณนะครับทุกๆหน่วยงานทุกๆองค์กรที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการให้การสนับสนุนนะครับศิลปะวัฒนธรรมประเพณีของจังหวัดอุบลราชธานีของเราให้คงอยู่ นะครับกราบขอบคุณนะครับ นักแสดงนะครับคณะผู้บริหารคุณครูผู้ฝึกซ้อมนะครับในทุกๆขบวนในทุกๆความสวยงามที่เกิดขึ้นนะครับทั้ง สิบแปด ชุดการแสดงที่ปรากฏในวันนี้สดสวยงดงามนะครับสมกับเมืองอุบลราชธานีนะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งดังๆให้กับทุกๆคนครับ นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับในการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับกราบขอบคุณไปยังเพจกรมประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ครับเพจอุบล วี อาร์ Cable ที วี ครับ
เพจอุบลเพจท่องอุบลไทยแลนด์นะครับ
ครับเพจอุบลคอนเน็กครับ
แล้วก็เพจสวทอุบลราชธานีครับ
ครับแล้วก็แฟนเพจ เอ็น บี ที อุบลราชธานีนะครับการ เฟซบุ๊กไลฟ์นะครับในวันนี้นะครับสิ้นสุดเพียงแค่นี้แต่ว่าพรุ่งนี้นะครับก็ยังมีการถ่ายทอดสดให้พี่น้องได้รับชมกันทั่วโลกเช่นเคยนะครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับขอกราบขอบคุณนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับที่ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีเปิดนะครับกิจกรรมแสงสีเสียงในงานประเพ